เรียบอาวุธ
พระมหาจักรพรรดิตรง วันทยาอาวุธ พระมหาจักรพรรดิขอขอบคุณค่ะ เรียบอาวุธ
บรมไตรโลกนาถขวาหัน
พระมหาจักรพรรดิขวาหัน
พรอาวุธ
พรอาวุธ
ตั้ง
เดิน
See you again.
See you again tomorrow หรือก็ไปไหนก็ไป รอ
ขอบคุณค่ะ
Sunday Sunday Sunday
ศรีอินทรทิตตรงวันทยาวุฒิ
เพื่อนยังไม่พร้อมเลยสั่งนะ
ดีกระจาย
ศรีอินทรทิตพร้อมจะรับการฝึกแล้วครับ
ลืมตาที่เวลารายงาน
ศรีอินทรฤทธิ์
เรียบ
เรียบอาวุธ
ต้องสีอาทิตย์แล้วทีเดียวทีเดียว
ครูรามคำแหงตรงวันทยาวุฒิ
เอ้ยยาวุธ
ครูรามคำแหงพร้อมที่ได้รับการฝึกแล้วค่ะ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก
เออ
ทอง
ตามระเบียบพัก
วิทยาวุฒิ
มีการลอกเลียนแบบด้วย
หลอกเลย
หมูทองความพิรักษ์การศึกแล้วครับ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก
ยินดีต้อนรับตรงฐานนี้เรียกว่าฐานปฐมพยาบาลขายปอดนะคะ